วันนี้เราอยู่กับ BMW ที่หล่อที่สุดในบรรดารุ่นเล็กจากค่าย BMW เลยครับ ได้ความเป็นสปอร์ตมาก ๆ และคันนี้เลขไมล์แค่ 90,000 เองนะครับ ราคาหายไปเกินครึ่ง รถคันนี้คือ BMW 220i Gran Coupe M Sport Model F44 รถปี 2022 ไมล์ 90,000 ออกใหม่ 2,239,000 และวันนี้เหลือแค่ 999,000 เท่านั้นครับ กับน้องสีฟ้าน้ำทะเลคันนี้ แต่เหรียญมี 2 ด้านครับ ราคาดีดูสปอร์ตก็จริง ข้อเสียมีไหม ข้อเสียอยู่ตรงนี้เลย ด้วยความที่ว่า นี่ครับประตูเขากระจกจะเป็นแบบ frameless ไม่มีขอบนะครับ บวกกับว่าการที่ท้ายมันลาดดูสปอร์ตสุดๆ ดูหล่อเหลาขนาดนี้ พื้นที่ด้านหลัง พูดตามตรงครับ อย่าให้หุ่นผมเข้าไปนั่งแล้วกันนะ ไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะคนตัวใหญ่ แต่ถ้าใช้คนเดียวขับคู่หน้าสามารถทำได้ เมื่อกี้ที่เสียงดังเกิดจากว่าด้ามจับประตูเขาเป็น keyless go ทั้ง 4 บานนะคุณผู้ชมนะมันก็เลยดังเพราะว่ากุญแจอยู่กับผมแล้วมันก็สตาร์ทอยู่นะ แล้วก็ล็อกให้นะครับเรามาดูกันก่อนอื่นก็ต้องแจ้งเลยครับว่าการดีไซน์ของ 220i เนี่ย สวยงามแต่มีคำถามที่คนจะถามกันเยอะ อ้าว ตัวนี้ประกอบไทยด้วย เป็น BMW ที่เป็นขับหน้านะครับ ขับหน้า มันจะมีความเป็น BM หรอ ผมไปลองมาให้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าแอบประทับใจแล้วกัน แอบประทับใจในการขับขี่ของ 220i คันนี้ ผมก็ลองที่ถนนกาญจนาแหละครับ ถนนที่ผมขับอยู่บนเส้นนี้มาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีแล้ว ผมชินกับพื้นถนน รู้เลยว่าการขึ้นสะพานตรงไหนหลุมตรงไหน จะเป็น feeling แบบไหนกับรถยังไง ผมลองที่ถนนเส้นนี้แหละครับ และผมคิดว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่าและขับสนุกอยู่เหมือนกันนะครับคันนี้ก็จะได้ล้อขอบ 18 มานะครับ ดูได้เลย นี่เลยล้อขอบ 18 นะคุณผู้ชม โอเคเลยนะครับ ในส่วนของปียางนะครับ ยางจะได้เป็นยางกลางปีค่อนปลายปี 2024 ครับ ดอกยางยังเยอะอยู่เลยนะครับ รถวิ่งมาไม่เยอะนะครับ โคมไฟหน้าจะได้เป็น BMW LED นะครับ สวยงามแล้วก็หล่อเหลามากๆนะ การตกแต่งทุกอย่างมันดูหล่อจริงๆครับคุณผู้ชม เซ็นเซอร์ให้มารอบคันอยู่แล้วนะ เอกลักษณ์ของไฟ daylight เขาโหมันหล่อมาก สภาพสีโดยรวมสวยงาม แล้วก็ซื้อรถกับผมสบายใจได้นะ ผมรับประกันให้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ แล้วก็นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าคันนี้เขาอัปเกรดจาก 3 สูบมาเป็น 4 สูบแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo นะครับ 1,998 ซีซีกับพละกำลัง 192 แรงม้า แรงบิด 280 นิวตันเมตรนะครับ โอเคนะ ถือว่าพละกำลังก็แอบดีอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม และในส่วนของโครงสร้างแจ้งอย่างนี้เลยครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะคันไขเลยนะครับ สวยงามเลยนะ โอเคนะ ทั้งสองฝั่งเลยดูฝั่งนู้นด้วย เดิมๆเลยนะครับแต้มสีนะครับแต้มสี เดิมๆเก่าๆแน่นอนรู้กันดีนะครับก็มาดูรถที่วิสารออโต้คาร์ก็จะได้รถโครงสร้างดีกลับไปนะครับอันนี้คือปกติอยู่แล้วนะครับแถมเรายังมีพนักงานพาดูโครงสร้างพาชมโครงสร้างด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ผมพาชมยินดีเลยนะครับยินดีสแกนให้ก่อนจะเลือกคันไหนก็ได้เบนซ์ BM คันไหนจิ้มมาเดี๋ยวพาดูเลยนะครับ โอเคครับนี่ผมบอกไปแล้วเนาะ ขอบกระจกจะเป็นแบบ frameless นะครับก็คือแบบไร้ขอบนะมันหล่อตรงนี้แหละคุณผู้ชมอ่ะดูภายในต่อนี่ครับ สวยงามนะครับสภาพสวยเลยดูต่อเลยนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังหนัง Nappa ด้วยเนาะหล่อเลยนะครับ เบาะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนแต่ว่ามันสว่างนะอาจจะมองอะไรไม่เห็น คือถ้าเป็นปกติอะรถมันจะเป็นไฟ ambient light ใช่ไหม แต่ว่า BMW ตัวนี้ใช้เป็น Illuminate Boston นะครับก็คืออะไรมันเป็นลวดลายแหละมันเป็น ambient light แบบ Illuminate Boston จากที่เป็นไฟเส้นๆมันจะมีแบบ detail นะดูหรูหราไหมล่ะผมถึงบอกแล้วนี่คือรถที่หล่อที่สุดในบรรดา ตัวเล็กของค่าย BMW เลยนะ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเจอเขาเข้าไปเนี่ยโอ้โหจริงๆเทียบค่ายอื่นยังไหวเลยนะครับ สวยงามเหมือนกันเห็นไหม Illuminate Boston สวยเลยดูสภาพเบาะ สวยเนาะ ไม่แปลกครับที่รถแบบนี้นะครับเบาะหลังจะสวยก็มันไม่ค่อยมีใครนั่งหรอกครับคุณผู้ชม อ่ะ มาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ เหมือนกันสวยงามนะดูคอนโซลครับ โหใหม่เลยนะคันนี้นะสภาพเบาะต่อเลยครับ ใหม่ๆเลยครับ นี่นะแล้วก็หลังคา หล่อเหลาครบถ้วนเลยเห็นไหม อะไรที่หล่อให้มาครบถ้วนเผลอไปแตก <laughs> ขอโทษนะครับคุณผู้ชม โอเค แผงข้างสวยเลยนะครับดูเบาะหลังต่อเลย โอเคครับ ทางด้านท้ายรถดูไฟท้ายเป็น LED เส้นๆเอกลักษณ์ของ BM คือเวลามองไฟท้าย BM อ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดู drop แสงมันดูแบบละมุนเนาะตรงที่เป็นไฟท้ายเขาเนาะ กล้องมองหลังก็มีเซ็นเซอร์ก็มี diffuser ก็มีครบเลยนะครับ ฝาท้ายเปิดขึ้นมานะครับ พื้นด้านหลังเนี่ยโหเป็น flat floor เลยสอดของวางของง่ายเลยมันไม่ได้เป็นหลุมลงไปนะมันเรียบๆเข้าไปเลยนะครับ นี่มีช่องเก็บของด้วยเนาะ โอเคครับคุณผู้ชม ขออนุญาตนะครับพาดูเบาะหลังก่อนแล้วกัน คือที่จะให้ดูไม่ได้จะขึ้นไปนั่งนะครับให้ดูว่านี่มีกล้องบันทึกภาพด้วยให้มาพร้อมแล้วติดตั้งจากศูนย์เนาะ ตัวเบาะสวยงามล็อก ISOFIX ได้นะ ยังให้แอร์หลังมาอยู่เลยคุณผู้ชมคิดดูดิ สุดยอด ทีนี้ครับขึ้นเบาะหน้ากันได้แล้วครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตนะ ขึ้นไปนั่งเลย ถ้าถามว่าผู้ชายตัวใหญ่อย่างนี้ นั่งได้หรือเปล่า ก็ สิ่งเดียวที่จะตอบได้ก็คือต้องนั่งเท่านั้นนะครับ โอเค มา ตากล้องช่วยปรับเบาะให้ผมเนาะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับก็เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีผ้าใบเสริมเนาะ หรือจะเปิดออกก็ได้นะครับมีฟิล์มป้องกันความร้อนมาให้นะครับ และที่ผมแจ้งเลยก็คือนี่เลยเห็นไหม หล่อเหลานี่ฝั่งนี้น่าจะชัดแล้วตากล้องถ่ายเลยชัดแล้ว Ambient Light แบบ Illuminate Boston นะครับหน้าจอนะครับนี่พร้อมเส้นกะระยะนะคุณผู้ชม เห็นไหมมีระบบช่วยจอดด้วยนะครับ หรือว่า Parking Tronic นั่นเองระบบแอร์นะครับ แยกโซนนะ มีคีย์ลัดอันนี้เรื่องปกตินี่ครับตรงนี้คือ iDrive ดูสภาพได้เลยนะครับ ในส่วนของเกียร์คันนี้จะเป็น Dual Clutch นะครับ7 Steptronic นะครับ ปุ่ม Start รถอยู่นี้นะครับ มีโหมดขับขี่ให้เลือกเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มาพร้อมเลยครับ ตัว iDrive นี่ก็สามารถควบคุมในหน้าจอได้นะครับ กดแล้วก็นี่เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมตรวจ BM ทุกคันเนาะ เราก็ต้องมาดูกันหน่อยอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรนะครับประตูเปิดอยู่นะครับเมื่อกี้ผมปิดฝากระโปรงไม่แน่นนะเพราะเดี๋ยวจะต้องถ่ายทำกันต่อนะครับ เรามาดูกันนี่ประวัติเข้ารับบริการนะครับ ตั้งแต่ไมล์5กิโลออกที่ศูนย์นี้นะครับ ออกที่นี่นะเลขนี้น่าจะเป็นเลขที่ออกรถ ตรงนี้คือเข้ารับบริการนะครับปี22นะครับ เลขศูนย์สังเกตว่าเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นเลขศูนย์ไหมนี่คือเลขศูนย์บริการนะครับ 70,000 แล้ว 90,000 คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วมีรายละเอียดด้วยว่าทำอะไรที่ทางด้านนี้เนาะ เห็นไหมเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็จะบอกด้วยน้ำมันเครื่องโอเคตรวจเช็คแล้วน้ำมันเบรกโอเคนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็น multifunction มี cruise control นะครับ เยี่ยมเลยในหน้าจอก็มี navigator ให้มาด้วยเนาะ เห็นไหม สุดยอดเลยนะ ใช้งานง่ายเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ารถยนต์นะครับสรุปให้ฟังอีกครั้งตามผมมาเลยครับ สำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตความหล่อเหลานะครับผมก็ต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับแต่ถ้า อยากได้ความกว้างขวาง นุ่มนวลสุดๆอันนั้นอาจจะต้องซีรีส์3ก็เอาไม่อยู่นะอาจจะต้องเป็นซีรีส์5แล้วนะครับแต่ถ้าใครชอบความสปอร์ตคันนี้ตอบโจทย์เลยเลขไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นและราคาที่หายไปเยอะนะครับออกใหม่ 2,239,000 วันนี้เหลือแค่ 999,000 กับ BMW 220i Gran Coupe M Sport คันนี้ครับก็ถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาที่วิสารออโต้คาร์นะครับผมมีรถให้เลือกอีกเยอะเลยครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดละกันเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ